สวัสดีครับคุณผู้ฟังเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าความสำเร็จในชีวิตการทำงานของเรานั้นไม่ได้มาจากความบังเอิญหรือเพราะโชคชะตาหรือวาสนาต่างๆมาช่วยเราแต่จะต้องอาศัยความมุ่งมั่นและปัจจัยต่างๆอีกมากมายที่จะช่วยส่งเสริมให้เราบรรลุเป้าหมายได้ซึ่งอุปสรรคที่คอยขัดขวางไม่ให้เราบรรลุเป้าหมายได้นั้นบางครั้งอาจมาจากนิสัยของตัวเราเองโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวครับและนี่ก็คือหกนิสัยที่เราควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างมากหากคุณต้องการประสบความสำเร็จในการทำงานมีดังนี้ครับนิสัยที่หนึ่งการยึดติดในสิ่งต่างๆไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงสามารถแยกได้เป็นสี่ประเภทดังนี้ครับประเภทที่หนึ่งยึดติดกับความสำเร็จในอดีตและทำงานเพียงให้เสร็จไปวันๆโดยคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นดีพอแล้วความคิดเหล่านี้จะทำให้เราไม่พัฒนาตนเองเราจึงต้องหมั่นหาความท้าทายให้กับชีวิตลองในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเพื่อเปิดมุมมองใหม่แม้ว่าอาจจะต้องเสี่ยงต่อความล้มเหลวแต่เราก็จะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดและได้ประสบการณ์เพื่อนำมาพัฒนาตนเองต่อไปครับประเภทที่สองการติดถิ่นที่อยู่อาศัยเช่นความเคยชินที่อยู่ในทำเลที่ตั้งที่ไม่เหมาะสมเช่นการคมนาคมไม่สะดวกการติดต่อสื่อสารลำบากการไปอยู่ในที่ห่างไกลความเจริญต่างๆหากไปอยู่แล้วไม่พัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองก็จะเป็นปัจจัยในการขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของตนเองเพราะถือว่าเป็นการตัดโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและพัฒนาความรู้ความสามารถของตนให้เกิดประโยชน์ส่งผลให้ตัวเราเองมีความคิดคับแคบเนื่องจากมีประสบการณ์น้อยนั่นเองครับประเภทที่สามการติดเพื่อนทำให้ขาดความเชื่อมั่นในตนเองต้องให้เพื่อนช่วยคิดช่วยในการชี้แนะอยู่เป็นประจำจะไปไหนหรือทำอะไรตามลำพังก็ไม่กล้าจนเป็นที่เอือมละอาของเพื่อนๆได้ครับถ้าหากหลงไปคบกับเพื่อนที่มีนิสัยไม่ดีต่างๆตัวเราเองก็พลอยจะเสียผู้เสียคนไปกับเขาได้เหมือนกันนะครับประเภทที่สี่การติดในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆจะส่งผลให้ตัวเราเองมีนิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเสียเวลาเสียโอกาสต่างๆหรือในบางครั้งเรารับประทานอาหารที่อร่อยมากจนเกินไปก็ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพที่อ่อนแอได้เช่นกันครับถ้าหากคุณพ่อบ้านแม่บ้านติดในอบายมุขต่างๆก็จะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวตามมาได้ครับนิสัยที่สองนิสัยที่ไม่ชอบตั้งเป้าหมายในการทำงานไม่มีจุดยืนที่แน่นอนการทำงานโดยปราศจากเป้าหมายในชีวิตก็เหมือนกับการเดินทางโดยไม่รู้จุดหมายปลายทางและยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องเสียเวลาและที่สำคัญ อาจทำให้เราเสียโอกาสดีๆในชีวิตไปด้วยครับการตั้งเป้าหมายจึงเป็นเรื่องจำเป็นถ้าต้องการที่จะประสบความสำเร็จที่สำคัญคือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงจุดหมายไม่ว่าจะล้มเหลวสักกี่ครั้งก็ตามครับนิสัยที่สามขาดการวางแผนไม่จำกัดลำดับความสำคัญของงานที่ทำอยู่การจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้นั้นคุณจะต้องมีการวางแผนและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดหลายคนไม่เคยบรรลุเป้าหมายได้สักครั้งเพราะใช้ชีวิตโดยไม่คิดที่จะวางแผนส่งผลให้ต้องมาพบเจอกับอุปสรรคต่างๆจึงทำให้เกิดความล้มเหลวและไม่ประสบความสำเร็จเสียทีครับวิธีแก้ไขคือต้องจัดลำดับความสำคัญของงานที่ทำอยู่และแบ่งประเภทว่าอะไรคือเป้าหมายในระยะสั้นและระยะยาวหลังจากนั้นให้คิดหาวิธีที่จะบรรลุเป้าหมายและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดครับนิสัยที่สี่กลัวที่จะถามหรือขอคำปรึกษาจากบุคคลอื่นๆปัญหากับการทำงานเป็นของคู่กันครับซึ่งในบางครั้งความรู้หรือประสบการณ์ของเราอาจไม่เพียงพอที่จะแก้ไขหรือในสถานการณ์ที่ตึงเครียดก็อาจทำให้ความคิดของเราไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดครับเราจึงจำเป็นที่จะต้องสอบถามและขอคำปรึกษาจากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอจงอย่ามั่นใจในตนเองมากจนเกินไปหรือมัวแต่เกรงใจที่จะถามเพราะหลายครั้งมุมมองที่แตกต่างก็อาจทำให้เราได้แนวคิดแปลกใหม่ขึ้นมาได้เช่นกันครับในบางครั้งการถามยังรวมถึงการพูดคุยเพื่อขอความเห็นจากเพื่อนร่วมงานถึงผลงานของเราว่าพวกเขามีความเห็นอย่างไรเพื่อที่เราจะได้นำมาปรับปรุงและพัฒนาตนเองต่อไปครับนิสัยที่ห้าขาดความริเริ่มสร้างสรรค์ขาดการพัฒนาตนเองในการที่เราชอบทำตามคนอื่นเพราะไม่อยากกลายเป็นคนที่แตกต่างในสังคมหรือในการทำการเกษตรบางคนก็ชอบปลูกพืชตามคนอื่นๆส่งผลให้สินค้าทางการเกษตรล้นตลาดเป็นต้นครับการเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดว่าดีโดยที่ตัวเราเองไม่ได้พิจารณาว่าสิ่งเหล่านั้นดีจริงและเหมาะสมกับตัวเราหรือไม่ถ้าหากทุกคนในสังคมคิดแบบนี้ทั้งหมดโลกของเราก็จะไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเลยครับและตัวเราเองก็ขาดการพัฒนาไปด้วยเช่นกันคนที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานได้จะต้องกล้าทำในสิ่งที่แตกต่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกการทำงานในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพราะทุกคนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างง่ายดายเราจึงต้องการความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่จะทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในชีวิตของเราได้ครับนิสัยที่หกมองโลกในแง่ร้ายเห็นโอกาสเป็นความเสี่ยงหากเมื่อใดที่เรามองเห็นโอกาสเป็นความเสี่ยงขึ้นมาแล้วหรือการมองปัญหาเป็นอุปสรรคที่ยากจะก้าวผ่านความสำเร็จนั้นๆก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับคนที่ประสบความสำเร็จจะมองทุกปัญหาเป็นสิ่งที่แก้ไขได้และเป็นเพียงแค่ความท้าทายอย่างหนึ่งที่จะต้องเอาชนะที่สำคัญเราควรจะอยู่ให้ห่างจากคนที่มองโลกในแง่ร้ายเพราะถึงแม้ว่าเรา จะเป็นคนมองโลกในแง่ดีแต่ในบางสถานการณ์คำพูดและการกระทำของบุคคลอื่นก็อาจจะบั่นทอนสุขภาพจิตของเราได้เช่นกันครับคุณผู้ฟังเมื่อพูดถึงการติดรสชาติของอาหารแล้วส่งผลเสียให้กับตนเองนั้นกระผมมีแง่คิดดีๆมาฝากคุณผู้ฟังครับอาจเป็นอุทาหรณ์สอนใจเราให้มีความระมัดระวังให้มากขึ้นในการดำเนินชีวิตของเราดังนี้ครับย้อนไปในสมัยอดีตกาลเมื่อนานมาแล้วณพระราชอุทยานของพระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์แห่งนครพาราณสีได้มีเนื้อสมันตัวหนึ่งเดินหลงเข้ามานายสัญชัยคนเฝ้าพระราชอุทยานก็มิได้ขับไล่แต่อย่างใดวันต่อๆมาเนื้อสมันจึงเดินเข้ามาและเล็มหญ้าภายในพระราชอุทยานอีกเช้าวันหนึ่งนายสัญชัยนำดอกไม้และผลไม้ไปถวายพระเจ้าพรหมทัตพระองค์จึงทรงตรัสถามถึงความเป็นไปต่างๆในพระราชอุทยานนายสัญชัยจึงกราบทูลพระองค์ให้ทรงทราบว่าภายในสวนของพระราชอุทยานได้มีเนื้อสมันตัวหนึ่งหลงเข้ามาพระเจ้าพรหมทัตทรงแปลกพระทัยเป็นยิ่งนักเพราะธรรมดาเนื้อสมันเป็นสัตว์ที่ระวังตัวมากพระองค์จึงทรงสั่งการให้นายสัญชัยจับเนื้อสมันตัวนั้นมาให้ได้วันต่อมานายสัญชัยจึงขอพระราชทานน้ำผึ้งมาทาบนใบหญ้าบริเวณที่เนื้อสมันชอบมากินทันทีที่เนื้อสมันได้ลิ้มรสของน้ำผึ้งหวานก็ติดใจวันต่อๆมามันก็มาเลียน้ำผึ้งอยู่อย่างสม่ำเสมอแม้หญ้าที่ทาน้ำผึ้งซึ่งอยู่ในมือของนายสัญชัยมันก็ยังกล้าเข้ามากินนายสัญชัยนำเสื่อมากั้นเป็นช่องทางเดินจากพระราชอุทยานไปจนถึงบริเวณพระราชวังแล้วตัดกิ่งไม้ปักพรางตาไว้จากนั้นก็ทาน้ำผึ้งบนยอดหญ้าเนื้อสมันหลงกลเดินเลียน้ำผึ้งไปเรื่อยๆอย่างเพลิดเพลินมิได้ระวังตัวทันใดนั้นก็ได้มีเหล่าทหารราชองครักษ์จำนวนห้าคนมารายล้อมและทำการจับตัวเนื้อสมันตัวนั้นเอาไว้ได้อย่างง่ายดายในเวลาต่อมาพระเจ้าพรหมทัตจึงได้ตรัสกับนายสัญชัยว่าธรรมดาเนื้อสมันจะไม่ไปยังที่ตนได้เห็นมนุษย์ถึงเจ็ดวันและจะไม่ไปยังที่ซึ่งตนเคยถูกล่าเป็นอันขาดตลอดชีวิตแต่เนื้อสมันตัวนี้อาศัยอยู่ในป่าลึกแท้ๆยังมาอยู่ในสถานที่นี้ได้นี่ก็เป็นเพราะมันติดในรสอาหารจนลืมตัวกลัวตายในโลกนี้ไม่มีอะไรจะเป็นโทษมากกว่าการติดในรสเลยแล้วพระราชาก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นพระคาถามีเนื้อความว่าการติดถิ่นที่อยู่อาศัยก็ดีความคุ้นเคยต่อมิตรก็ดีไม่ลามกเท่ากับการติดรถเลยดังเช่นนายสัญชัยคนเฝ้าสวนเพียงแค่เอาน้ำผึ้งหวานเข้าไปล่อก็ติดกับดักเสียแล้วในเวลาต่อมาพระเจ้าพรหมทัตได้ทรงมีพระบัญชาสั่งการให้เหล่าทหารราชองครักษ์ทำการปล่อยเนื้อสมันตัวนั้นคืนสู่ธรรมชาติของตนเองและไม่ได้กลับมา ยังเขตพระราชอุทยานอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้มีด้วยกันสองประการคือประการที่หนึ่งโทษของการติดในรสชาติของอาหารทำให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเสียเวลาหรือเกิดโรคเพราะรับประทานมากจนเกินไปบุคคลบางจำพวกอาศัยการติดรสผูกมัดบุคคลไว้ดังนี้แม่บ้านหรือหญิงทั้งหลายมักผูกมัดสามีหรือชายที่รักด้วยรสอาหารดังภาษิตที่ว่าเสน่ห์ปลายจวะผัวรักจนตายเพราะคนส่วนใหญ่เมื่อติดรสอาหารเสียแล้วก็มักจะมองข้ามความบกพร่องด้านอื่นๆไปพ่อค้าแม่ค้าอาศัยการติดรสของลูกค้าในการปรุงรสอาหารของตนพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถสร้างฐานะของตนได้และบางครั้งก็วางกับล่อผู้ที่ติดรสของอาหารไว้เป็นระยะระยะอีกด้วยเช่นมีการแสดงการให้รางวัลเป็นต้นบางครั้งสรรหาอาหารแปลกๆที่หายากมาขายด้วยการสั่งซื้อจากต่างประเทศแม้ว่าจะมีราคาแพงมากก็ตามการแสวงหาอาหารเพื่อสนองการติดรสนั้นในบางครั้งก็อาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดอื่นๆตามมาได้เช่นกันประการที่สองหากนักปฏิบัติธรรมที่ยังติดในรสอาหารทำให้เกิดโทษสี่อย่างคือ หนึ่ง กินมากแล้วง่วงทำสมาธิไม่ได้ดี สอง เสียเวลาปรุงแต่งประดิษฐ์อาหารโดยใช่เหตุ สาม จิตใจฟุ้งซ่านกามกำเริบได้ง่าย สี่ พระภิกษุสงฆ์ถึงจะบวชมานานหรือเหล่าอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลายหากยังตัดไม่ขาดในเรื่องของรสชาติของอาหารก็ไม่สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้เลยแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกราบสวัสดีครับ